สวัสดีจ้าพี่น้องมื้อนี้เจ๊แดงสิมาอั่นปลูกดอกไม้ ปลูกดอกไม้อยู่หลุมศพของพ่อแม่ของพ่อใหญ่เนาะจ้ะเนาะ นี่เบิ่งพี่น้อง สภาพตอนว่าทันได้ปลูกเนาะจ้ะ สิรื้อ สิรื้อพวกนี้ออกเนาะจ้ะเนี่ย ดอกไม้เก่าๆนี่ รื้อออกแล้วก็สิปลูกไม้ให้เพิ่น นี่จ้าดอกไม้ที่เจ๊แดงไปซื้อมา สิปลูกซุ่มนี่เดี๋ยวแล้วแล้วพอเอาเบิ่งกันเนาะจ้ะเนาะ จ้าพี่น้องอันนี้ก็แล้วแล้วเนาะจ้ะเนาะ ปลูกให้ พ่อแม่พ่อใหญ่เนาะจ้า เมื่อนี้ ปลูกเสร็จแล้วก็สิเป็นนี่แหละพี่น้อง สวัสดีจ้าพี่น้องมื้อนี้เจ๊แดงกับพ่อใหญ่มาปลูกดอกไม้ อ่าให้พ่อกับแม่พ่อใหญ่เนาะจ้ะอยู่หลุมศพ นี่จ้ะ ฟรีโถบ เจ๊แดงกับปลูกแล้วแล้วจ้ะ เดี๋ยวพาไปเบิ่งข้างนอกพี่น้อง เบิ่งข้างนอกธรรมชาติจ้ะ พี่น้อง อากาศฝนสิตกจ้ะ เบิ่งฟ้าพุ่นอะมืดมาแล้วพี่น้อง ข้างป้าซ่า <laughs> บรรยากาศข้างป้าซ่าจ้ะ งามบ่พี่น้อง โอ้ยฝนสิมาแล้วพี่น้องมึงดู มืดอื้อคือมาแล้วจ้า ถ่ายบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่ง ไปพี่น้องกลับบ้านฝนสิมาแล้ว พาพี่น้องกลับบ้านจ้ะ ฝนฝนสิละลายเจ๊แดงแล้ว ไปกลับบ้านกันจ้าพี่น้อง เอ้ยพี่น้องกลับบ้านเบิ่งดูฝนมืดอึมครึมมาแล้วพี่น้อง <laughs> ถ่ายธรรมชาติในป่าให้พี่น้องเบิ่งนำพี่น้องตอนนี้กำลังเขียวจ้ะ กำลังเขียวไปเมิดฝนมันตกเนาะจ้ะ ฝนตกทุกมื้อทุกมื้อพี่น้อง ป่าเห็ดละจ้าสองข้างทาง ทางกลับบ้านเจ้แดง พูดละพี่น้องฝนมืดมากล่ะเห็นบ่ นี่เข้าเจ้าก็เฮ็ด ไร่ทำนาคือกันกับบ้านเฮาล่ะจ้านี่ ป่าช้าสิอยู่คนละหมู่บ้านกับที่เจ๊แดงอยู่เด้อจ้ะ หม้องฝังศพพ่อใหญ่ พ่อพ่อใหญ่แม่ใหญ่สิอยู่อีกหมู่บ้านหนึ่งเนาะจ้ะ อันนี้ฮอดหมู่บ้านเจ๊แดงแล้วนี่ ถ่ายธรรมชาติให้พี่น้องเบิ่งนำ นี่โบสถ์
Ah, der stark Guck.
จ้า โบสถ์ โบสถ์ในหมู่บ้านเจ๊แดงจ้า โอ้ดอกไม้ นี่จ้าโบสถ์ โบสถ์ในหมู่บ้าน ข้างหน้านี่ก็เป็นโรงผลิตเบียร์จ้าเห็นบ่ แล้วก็
Brauerei
ร้านอาหาร
Reitinger.
นี่ร้านอาหารจ้า
Ja, haben Bier.
อืม ถึงบ้านเจ๊แดงแล้ว ฝนกะสิไล่พี่น้อง <laughs> นี่จ้า เขาซอยบ้านเจ๊แดงแล้วจ้า เข้าถนนบ้านเจ๊แดงแล้ว ถึงแล้ว <laughs> แค่นี้เนาะจ้ะเนาะพี่น้องเนาะฮอดบ้านเจ๊แดงแล้วจ้า ถ่ายต้นไม้พี่น้องเบิ่ง <laughs> ถ้ามาฮอดหม้องนี้ก็เป็นหน้าบ้านเจ๊แดงจ้า เนี่ยต้นนี่ กำลังออกใบงามจ้ะต้นไม้ต้นนี่ อันนี้หัวก็สิออกดอกพี่น้อง สนามหญ้า